ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านครับมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านนะฮะตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 135 นั่นเองกับร้านที่มีชื่อว่าโหงวโภชนานั่นเองเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่บ่าย 2:30 จนถึง 5 ทุ่มยาวๆกันไปเลย เป็นร้านอาหารเล็กๆครับสู่ตำนานร้านข้าวต้ม Street Food ย่านรังสิตครับที่ต้องปักหมุดมาโดนให้ได้สักครั้งหนึ่งครับด้วยสูตรการทำที่มีรสชาติความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์และวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันนะฮะใส่ใจทุกรายละเอียดทำให้ลูกค้าที่ได้มาทานเนี่ยพูดกันแบบปากต่อปากครับจนกลายเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบันนี้ฮะและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือก็ต้องยกให้เมนูนี้เลยฮะไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองครับนี่เลยครับ อยากจะชมก่อนว่าตัวไก่ทอดของที่นี่เนี่ยเขาทอดสดใหม่ทุกวันนะฮะผัดให้จานต่อจานเรียกได้ว่าสั่งเมื่อไหร่ถึงจะทำนะฮะซอสของเขาเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมะม่วงหิมพานต์ครับบอกได้เลยว่าทานเข้าไปแล้วลงตัวจริงๆเมนูต่อไปครับคือกระเพาะปลาผัดแห้งนะฮะทางร้านเนี่ยเลือกใช้วัตถุดิบแบบวันต่อวันเลยนะฮะ อย่างที่นิกเน้นย้ำไว้ตั้งแต่แรกนะฮะว่าจานนี้เนี่ยเขาผัดให้จานต่อจานรับรองได้ว่าความสดใหม่ของทุกครั้งที่มาทานเนี่ยได้แบบนี้ทุกครั้งแน่นอนครับและปิดท้ายด้วยเมนูนี้เลยครับยำปลาสลิดฮะ ตัวปลาทอดมาได้ดีแห้งกรอบกำลังดีเลยอย่างที่สองคือตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นหอมไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าตัวน้ำยำนะก็ทำมาได้ดีมากๆเขาใช้น้ำมะนาวแท้ๆนะฮะทางร้านเนี่ยคั้นเองอีกด้วยก็เลยได้รสชาติที่เปรี้ยวแบบ โดนใจสุดๆฝากไว้เลยนะครับกับร้านนี้ครับโหงวโภชนาครับตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 135 นะครับร้านนี้เนี่ยเปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มนะฮะอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะชาแบล็คทีซีลอนนมนั่นเองนะครับจากชาตรามือครับผม นี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ครับชาแบล็คทีสูตรพิเศษนะฮะที่คัดสรรพันธุ์ชาอย่างดีเลยครับผลิตด้วยกรรมวิธีสุดพิถีพิถันนะฮะจนได้ชาที่มีความหอมอร่อยเหมาะสำหรับชงเมนูชานมแบบซีลอนหรือว่าจะเป็นชาดำเนี่ยก็ดีเหมือนกันฮะสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะหาซื้อดื่มได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 190 สาขาทั่วประเทศไทยครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ LINE แอดครับแอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official นะครับ TikTok นะฮะ search ว่า Herbal House ครับและอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือพูดคุยกันได้เลยนะฮะที่ LINE แอดครับ @HerberHouse ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ